ส่วนผสมของเรานะครับก็จะมีน้ำเปล่า 500 กรัม จิ๊กโชว์ 200 กรัม ซีอิ๊วดำหวาน 200 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม น้ำส้มสายชู 100 กรัม แล้วก็จะเป็นโป๊ยกั๊กรวมถึงอบเชยนะครับ เพิ่มความหอมให้กับน้ำซอสหรือว่าน้ำจิ้มเรานะครับไปชมวิธีการทำเลยครับ อันดับแรกนะครับนำกระทะตั้งเตาเปิดไฟ ใช้เป็นไฟแรงได้นะครับ แล้วเราก็มาลงเป็นน้ำเปล่า 500 กรัมนะครับ ตามด้วยส่วนผสมที่เหลือนะครับ จิ๊กโชว์แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานครับ ลงไปเลย
Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know.
ตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ
I was shaking electric, trying to stay
สามารถลงได้หมดเลยนะครับ
On that summer afternoon, you were shining like a
ตามด้วยอบเชยและโป๊ยกั๊กนะฮะ
until midnight, yeah.
ใช้ไฟแรงเคี่ยวซอสให้ร้อนก่อนนะครับ
I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies.
หลังจากซอสร้อนนะครับ เราจะเคี่ยวเป็นไฟเบาเนี่ยประมาณ 10 นาที อย่าเกินนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวซอสจะห้วนแล้วก็รสชาติที่จัดกันเกินไปนะครับ
Made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's
พอซอสเราห้วนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีความเหนียวเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ต้องลงแป้งนะฮะท่านผู้ชม และรวมถึงสีก็จะเข้มมากขึ้นนะครับ
strong. I don't know for sure.
ถ้าท่านผู้ชมจะทำขายนะครับ ก็ใช้สูตรนี้นะครับ คูณ2คูณ3ไปได้เลยครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอน นี่นะครับ พอเริ่มเดือดนี้ก็ให้เบาไฟ แล้วก็เคี่ยวต่ออีก 10 นาทีนะท่านผู้ชม
Time how you take my breath away.
วิธีเก็บนะครับก็สามารถใส่ขวดหรือใส่โหลก็ได้นะครับ เข้าตู้เย็นไว้เลยนะครับ สามารถเก็บได้นานนะครับ ไม่เสียง่ายนะครับ
Sometime you don't have to tell me twice. Oh, yeah.
นี่นะครับ พอเราเคี่ยวต่อมา 10 นาที ตัวซอสของเราก็จะมีความห้วนนะครับ รวมถึงความเหนียวด้วยนะครับ ไม่ต้องลงแป้งนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะจะมีความเหนียวอยู่ในตัวนะครับ พอเย็นความเหนียวก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ สามารถซอยเป็นพริกชี้ฟ้าเขียว ชี้ฟ้าแดง หรือชี้ฟ้าเหลืองก็ได้นะครับ ลงไปดองนะครับ ให้น่าทานมากขึ้นนี่นะครับ ก็ฝากลองเอาทานกันดูนะครับ หรือจะไปทำขายก็ได้ท่านผู้ชม ชมคลิปแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ